สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมนะครับ AgenK วันนี้ผมจะมารีวิวเคสของ Corsair ครับ เป็นเคสซีรีส์ เก้าร้อยD นะครับ เป็นรุ่นใหญ่สุดพี่บิ๊กเลย โอเคครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เคสนี้ก็จะรองรับเมนบอร์ดชนิดนะครับ เอ ที เอ็กซ์ แล้วก็ Micro เอ ที เอ็กซ์ และก็ Mini เอ ที เอ็กซ์ ด้วยนะครับ คือมีขนาดความกว้างแบบมากพอตัวที่สามารถจะยัดเมนบอร์ดขนาดใหญ่ๆได้เลย โอเคครับ ก็มาต่อในส่วนของด้านหลังเลยนะครับ ในส่วนของ พี ซี ไอ ที่เป็นช่องใส่การ์ดจอ การ์ดไฟฟ้า การ์ดเสียงนี่ เขามีมาให้แบบจุใจนะครับ ทั้งหมด สิบ สิบ ช่อง ก็ตามในวิดีโอเลยนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็จะให้เป็นพัดลม หนึ่งร้อยสี่สิบ มาหนึ่งตัว และเราสามารถจะใส่ทั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ได้นะครับ เพราะมันมีรูน็อตมาให้ครับ ในส่วนของพัดลมด้านล่างนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ จะใส่หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ได้ทั้งหมด สี่ ตัว และ หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ทั้งหมด สาม ตัวครับ และแต่ละข้างทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วนะครับ ก็จะมีที่กรองฝุ่นเป็นฟิลเตอร์นะครับ ทำมาจากเหล็กเป็นแม่เหล็กครับ ติดกับตัวตัวเคสมาเลย โอเคครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นแผ่นฟิลเตอร์นะครับ เราสามารถกดย้ำลงไป แล้วมันก็จะเด้งออกมาครับ เป็นทำมาจากพลาสติกครับ เป็นตะแกรงตะแกรงเป็นพลาสติก ในส่วนของด้านในนะครับ ที่เป็นจากตะแกรงข้างใน ก็จะเป็นพัดลม หนึ่งร้อยยี่สิบ ทั้งหมด สาม ตัวครับ ที่เขาแถมมาให้รู้สึกจะเป็น เอ เอฟ นะครับ รุ่นทั่วไปที่ไม่มีที่ไม่มีที่ไม่มี แอล อี ดี ครับ ก็ตามในวิดีโอนะครับ โอเคครับ ก็มาต่อกับด้านบนเลยนะครับ ก็ทำมาจากเหล็กนะครับ เป็นตะแกรง แล้วก็ฉลุเป็นรูครับ เป็นเหล็ก เหล็กทั้งหมดเลย ภายในนะครับ ก็จะมีช่องให้สามารถติดตั้งหม้อน้ำหรือติดตั้งพัดลมได้ครับ ถ้าเป็นหม้อน้ำนี่สามารถติดได้สี่ตอนเลยนะครับ ส่วนพัดลมนี่จะได้ทั้งหมดหน้าหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ ได้ทั้งคู่เลยนะครับ ถ้าหน้า หนึ่งร้อยสี่สิบ นี่จะติดตั้งได้ทั้งหมด สาม ตัว แต่ถ้าหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็จะติดตั้งได้ทั้งหมด สี่ ตัวครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีพอร์ต ยู เอส บี มาให้ สี่ พอร์ต เป็น สองจุดศูนย์ นะครับ ตรงกลางจะเป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ แล้วเยื้องจากตรงกลางที่ขึ้นไปข้างบนก็จะเป็นปุ่ม Start นะครับ เป็นรีลี แล้วก็มี สามจุดศูนย์ มาให้สองพอร์ต มีพอร์ตหูฟังและพอร์ตไมค์อย่างละพอร์ตครับ มาต่อในส่วนของสายกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายของ ยู เอส บี สามจุดศูนย์ ด้านหน้านะครับ เป็นชนิดที่แบบว่าเสียบกับบอร์ดเมนบอร์ดได้เลย อันนี้ก็เป็นสายไฟนะครับ เป็นสายไฟสถานะหน้าเครื่องนะครับ เป็นของฮาร์ดดิสก์กับตัวเปิดเครื่องนั่นเอง อันนี้ก็เป็นสาย Reset Switch กับ Power Switch นั่นเองนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสาย ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หน้าเครื่องนะครับ เขาจะให้มาทั้งหมด สอง หัวนะครับ ส่วนนี้จะเป็นสาย Audio นะครับ จากหน้าเครื่อง เขาก็จะให้มาหนึ่งพอร์ตนะครับสำหรับต่อเข้าเมนบอร์ดโดยตรง ในส่วนนี้ก็จะเป็น rack นะครับ ที่เขาไว้ใส่ฮาร์ดดิสก์เขาจะมีมาให้ทั้งหมดสาม rack ทั้งสาม rack นี่ทำมาจากเหล็กทั้งหมดเลยครับ ในส่วนของ rack นะครับ ก็จะมีมาให้สองประเภท คือแบบหนึ่งแบบธรรมดา แบบที่สองคือแบบที่มีสาย SATA และสายไฟนะครับ ก็ตามในวิดีโอเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็น rack นะครับ ภายใน rack นี้จะมีประกอบกันด้วยกันสาม bay ในแต่ละ bay เนี่ยเราสามารถจะใส่ฮาร์ดดิสก์ทั้งขนาด สามจุดห้า และขนาด สองจุดห้า ที่เป็นของ เอส เอส ดี ได้ทั้งหมดเลยครับ โดยเขาก็จะมีเป็นสลักครับ เราสามารถง้างแล้วก็หนีบเข้าไปมันก็จะไม่ต้องขันน็อต ในส่วนนี้จะเป็นช่องใส่ ดี วี ดี นะครับ คือขนาด สามจุดห้า นั่นเอง ในเคสนี้ เก้าร้อย ดี นี่จะสามารถใส่ได้ทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ แล้วก็จะมีสลักข้างๆนะครับ ไว้สามารถงัด คือเวลาเอาถาด ดี วี ดี ใส่เนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องไขน็อตนะครับ จะไขก็ได้หรือไม่ไขก็ได้ เขาจะมีสลักเป็นเป็นตัวงัดนะครับ ถ้าเรางัดปุ๊บแล้วก็แค่ดัน ดี วี ดี ให้เข้าช่องปุ๊บ เราก็แค่ปล่อยสลักปุ๊บ มันก็จะล็อกให้อัตโนมัติเลยนะครับ โอเคครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวิดีโอนี้จะช่วยเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจของพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ นะครับสำหรับในการซื้อเจ้าเคส เก้าร้อย ดี เนี่ย บางคนหาแหล่งข้อมูลค่อนข้างยาก ผมก็เลยจัดทำวิดีโอชุดนี้ขึ้นมา โอเคครับ ถ้าจะติชมหรืออย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลย สอบถามได้นะครับ มีอะไรสอบถามได้ โอเคครับ งั้นก็ขอจบการรีวิวเคส Corsair เก้าร้อย ดี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ